การที่เราปล่อยให้อะไรก็ได้เกิดขึ้นกับชีวิต ในชีวิตเราอะไรก็ได้ที่มันเกิดขึ้น ฉันโอเค ฉันใช้ชีวิตแค่ว่า ฉันโอเค ฉันยอมรับมันได้ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปสักปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี หรือเป็น 10 ปี คิดไหมว่าในตอนเช้าที่เราตื่นขึ้นมา มันจะมีความรู้สึกว่า ฉันจะตื่นมาเพื่ออะไร ฉันจะใช้ชีวิตไปเพื่ออะไร มันมีความหมายอะไรเหรอที่ฉันจะต้องตื่นขึ้นมาแล้วมาทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเอง แล้วทำแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ 5 ปี 10 ปี 20 ปี แล้วพอแก่ก็ป่วยเจ็บตาย แล้วก็จบชีวิต โดยที่เหมือนกับว่าการเกิดของเรา มันเหมือนนับถอยหลังไปสู่วันตาย คือความหมายของชีวิตมนุษย์หนึ่งคน มันมีแค่นั้นจริงๆหรอ เพราะฉะนั้น คือถ้าเกิดว่าคนที่เอาจริงเอาจังศึกษากับการมีชีวิตของมนุษย์หนึ่งคน จะแบ่งออกเป็นสองพวกใหญ่ๆ พวกแรก คือมนุษย์ที่ศึกษาการเป็นมนุษย์ว่าทำไมเราต้องเกิดมา แล้วเกิดมาทำอะไรเพื่ออะไร ต้องการใช้ชีวิตให้มีความสุขและประสบความสำเร็จ ให้มีคุณค่า ให้มีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง ให้มีความหวัง ให้มีแรงบันดาลใจ ให้มีความท้าทายตื่นเต้น มันจะได้ทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น พัฒนาตัวเอง แล้วชีวิตมันก็จะเติบโตก้าวหน้า ขึ้นไปเป็นลำดับขั้น และคนที่เขาศึกษาในด้านนี้ เขาก็จะหาวิธีว่าทำยังไงให้เขาเจริญเติบโตก้าวหน้า ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับเขามีความสุขในชีวิตมากขึ้นด้วย เพราะคนบางกลุ่มจะประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเติบโตมีเงินทองมากมาย แต่ว่าเขาจะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นคนที่เขามีความรู้ มีปัญญา มีสติมากพอเนี่ย เขาจะหาวิธีการว่าแล้วทำยังไงล่ะ ที่เขาจะมีความเจริญก้าวหน้า มีความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยมั่งคั่ง และมีความสุขด้วย ให้มันไปพร้อมๆกัน คือถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจ ที่จะใช้ชีวิต ในทางแบบนี้ในทาง คือถ้าพูดง่ายๆก็คือในทางโลก เราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน คือ ร่ำรวยเงินทองมั่งคั่ง แล้วก็มีความสุขไปด้วย คือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและ ช่วยให้ผู้อื่น มีความสุขมากขึ้น เป็นการแบ่งปัน เพื่อที่จะทำให้จิตใจเราเนี่ย มีความรู้สึกว่า เรามีคุณประโยชน์ เราทำคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น มันจะเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับการหล่อเลี้ยงความรู้สึก ของมนุษย์หนึ่งคนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำประโยชน์ให้กับคนอื่น มันจะมีความสุขภายใน และพร้อมไปกับการได้รับ ทรัพย์สินเงินทอง ที่มันมากับการที่ตัวเองนี่แหละ ไปทำคุณค่าไปแก้ปัญหา ไปทำให้ชีวิตคนอื่นนั้นมันดีขึ้น ร่ำรวยขึ้นประสบความสำเร็จขึ้น มันเลยได้รับการตอบแทนเป็นเงินทองกลับมา มันก็เลยเป็นอะไรที่ถ้าพูดไปแล้วก็คือวินวิน คือเราก็ได้รับเงินทองค่าตอบแทน ในการที่เราเนี่ยส่งมอบคุณค่าหรือวิธีการที่จะช่วยเหลือแก้ปัญหาผู้คนให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น และตัวเราเองก็มีความสุขที่ได้ช่วยคนอื่นที่ได้เห็นคนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น มันก็ได้อะไรที่มันต่างตอบแทน แต่อันนี้มันก็คือเป็นมนุษย์ กลุ่มที่หนึ่งที่เลือกที่จะตัดสินใจในการที่จะใช้ชีวิต ในทางโลกแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกัน แต่มนุษย์อีก กลุ่มหนึ่ง คือแสวงหาความสุขที่แท้จริงจริงๆ คือตัดสินใจเลยว่า ชีวิตมนุษย์หนึ่งคนเนี้ย ตัดสินใจแล้วว่าจะเดินทางไปอีกทางหนึ่ง คือจะใช้ชีวิต ที่มีความสุขแบบเพียวๆ ลดละกิเลส ลดละตัณหา ลดละ การมีชื่อเสียงเงินทอง แล้วก็ สิ่งที่ทำให้ ชีวิตนั้นเหมือนรกรุงรัง แล้วก็ทำให้ชีวิตนั้นมันสุขบ้าง ทุกข์บ้าง สลับกันไป กลุ่มคนนี้เขาก็จะตัดสินใจในการที่จะ ศึกษา วิชาหรือวิธีการในการที่จะปฏิบัติ ไปในอีกทิศทางหนึ่งคือละลด เลิก ปลดออก ปลง ซึ่ง ถ้าพูดกันใน ภาษาชาวบ้านก็คือศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนแล้วก็ปฏิบัติธรรม แล้วก็ประพฤติปฏิบัติ ในทางที่จะ ไม่ให้ก่อเกิดกิเลสตัณหาความโลภความอยากอีก คือละซึ่งทรัพย์สินเงินทองแล้วก็วัตถุนอกกาย คือเขาจะไม่สนใจลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงหรือใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็คือวิธีการอีกกลุ่มหนึ่ง ของมนุษย์อีกกลุ่มหนึ่งของคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ตัดสินใจเดินทางไปในทิศทางนี้ ซึ่งคนที่จะตัดสินใจไปในทิศทางที่สองเนี้ยก็คือเป็นกลุ่มคนที่ ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ได้มีภาระหน้าที่ในการที่จะ เลี้ยงดูพ่อแม่หรือว่ามีลูกหรือว่ามีภาระ ในการที่จะต้องหาเงินทองมาเพื่อที่จะ support บำรุงบำเรอ หรือว่า ดูแล ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยเงินด้วยวัตถุ คือถ้าเขาหมดภาระในตรงนี้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะตัดสินใจไปในทิศทางนี้ สำหรับมนุษย์ที่ ต้องการมีความสุขต้องการพัฒนาตัวเองต้องการทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนี้เท่านั้น และตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า ตัวเราก็ต้องดูด้วยว่าตัวเราเนี่ย ยังต้องหาเงินไหม ยังต้อง ทำมาหากินยังต้องประกอบอาชีพยังต้องเลี้ยงดูพ่อแม่หรือว่ามีภาระเลี้ยงดูลูกหรือ มีภาระในทางโลกที่จะต้อง ใช้หนี้ที่จะต้องทำอะไรก็ตามที่มันต้องหาอาชีพ หาเงินทองเพื่อที่จะ จุนเจือเพื่อที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้น วิธีหนึ่งที่จะทำได้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีความสุขด้วยแล้วก็ร่ำรวยไปด้วย คืออย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็เตรียมพร้อมที่จะ ไปในอีกทางหนึ่งถูกต้องไหมคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะมีความสุขที่แท้จริงที่แบบเหมือนปลดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างคือคุณสามารถที่จะเตรียมพร้อมในตอนที่คุณยังมีภาระแล้วคุณยังต้องหาเงินทองยังต้องการที่จะมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อทำประโยชน์หลายๆอย่างให้กับผู้คนให้กับตัวเองให้กับคนรอบข้างหรือครอบครัวคือคุณก็หาอาชีพอะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะตอบโจทย์ เพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มันเป็นประโยชน์แก่ผู้คน ทำให้เขา มีคุณค่าในชีวิตในระดับจิตใจที่มันยกระดับจิตใจ ของผู้คนได้ คือถ้าเกิดว่า ยกตัวอย่างอาชีพที่ สุจริตแล้วก็อาชีพที่ควรจะทำ เพื่อ ให้ ตอบโจทย์ว่าเราหาเงินไปด้วยแล้วก็เรา จะสามารถสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นด้วย คืออาชีพ นักเขียน นักบรรยาย เป็นครูสอน ในเรื่องการเงินก็ได้ ในเรื่อง ความสำเร็จ ในเรื่องเฮลตี้รักษาหุ่น การทำอาหาร หรืออะไรที่มันทำให้ชีวิตคน มันดีขึ้น คือเราพยายามหลีกเลี่ยงถ้าจะให้คัดง่ายๆเลยคือพยายามหลีกเลี่ยงอาชีพที่มัน เอาเปรียบคนอื่นอาชีพที่มันผิดศีลห้า อาชีพที่มัน ดูแล้ว ถ้าทำไปเรื่อยๆนี่คือ ได้เงินเยอะก็จริงแต่ไม่สามารถที่จะมีความสุข กับเงินทองที่ได้มา ลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะว่าอาชีพไหนที่เราควรจะทำบ้าง อันนี้ก็เป็น แนวทางหนึ่งในการที่เรา จะวางแผนตัวเองเพื่อที่จะ ไป พบความสุขที่แท้จริง ในอนาคต ซึ่งคลิปนี้ที่เอทำขึ้นมาก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มเหมือนกันนะคะคือสำหรับคนที่มีความเชื่อศรัทธา แล้วก็ต้องการที่จะมีความสุขที่แท้จริง พร้อมกับความมั่งคั่งในชีวิตด้วย คือเป็นกลุ่มคนที่ ค่อนข้างจะ คิดดีคิดบวกแล้วก็มีความเชื่อที่มัน เป็นความเชื่อเฉพาะในเรื่องของกฎสัจธรรม ในเรื่องของ กฎจักรวาลที่มันเป็นสัจธรรมจริงๆที่มันมีอยู่จริงๆ เชื่อใน ว่าโลกเนี้ยจริงๆมันมีอยู่สองโลกก็คือมันจะเป็น โลกแห่งจินตนาการแล้วก็โลกแห่งความเป็นจริง เชื่อว่าจิตมีอยู่สองจิตก็คือเป็น จิตที่เป็นจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกที่มันทำงาน ควบคู่กัน แต่ว่าหน้าที่มันคนละแบบ คือถ้าคนเชื่อในเรื่องพวกนี้ ดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่มีความเชื่อหรือว่าไม่เชื่อเลย คือเรื่องพวกนี้ไร้สาระ คลิปนี้ก็จะไม่เหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ฝากไว้สำหรับคนที่ มีความเชื่อแล้วกันเนาะ ก็จะได้เป็นประโยชน์ในการที่จะเลือกทิศทางในการดำเนินชีวิต เพราะว่าตัวเอเองเนี่ย เคยสับสนในเรื่องพวกนี้มาก่อนว่า ฉันอยากจะปฏิบัติธรรม ฉันนับถือศาสนาพุทธอ่ะ ฉันต้องการที่จะ ทำอะไรก็ตามให้มันถูกหลักธรรม แต่ว่าฉันก็ต้องหาเงินด้วยอ่ะ ฉันต้องอยู่บนโลกใบนี้ ฉันต้องร่ำรวยด้วย แล้วฉันจะอยู่ควบคู่กันไปได้ยังไง คือก่อนหน้านี้เอสับสนมากเลยนะคะ ว่าจะใช้ชีวิตยังไง คือสมมุติว่าถ้าคนที่ปฏิบัติธรรมคือต้องไม่รวย คนรวย ก็คือปฏิบัติธรรมไม่ได้ แต่จริงๆแล้วว่ามันไปควบคู่กันได้ แล้วก็มันจะไป แยกกันอยู่ในบั้นปลายของ ช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งที่มันเหมาะสมที่สุดแล้ว แต่คือเราสามารถที่จะเตรียมตัวตัวเองได้ณวันนี้เลยว่า เราจะใช้ชีวิตยังไง สำหรับคนที่ต้องการ คำตอบพวกนี้นะคะ ในการใช้ชีวิตว่า อยากจะเป็นคนดีแหละ คิดดีทำดีปฏิบัติธรรม แล้วก็เชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าฉันต้องการที่จะมีชีวิตบนโลกใบนี้ ต้องทำมาหากิน ต้องมีอาชีพ ต้องรวยอะ เพราะว่ามันต้องทำอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่มันเป็นภาระหน้าที่ แต่จริงๆฉันก็อยากเป็นคนดีนะ ฉันก็เชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะ เนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ เอก็ฝากไว้สำหรับคนที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะคะ อันนี้เอก็ตกตะกอน เพิ่งจะตกตะกอนช่วงไม่นานมานี้เองนะคะ ว่า เราจะ เลือกอาชีพอะไร เพื่อที่เราจะสามารถมีรายได้ด้วย สามารถที่จะมั่งคั่งร่ำรวยด้วย สร้างคุณค่า สร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง คนรอบข้าง แล้วก็ผู้คนได้ด้วย และในอนาคตเนี่ย ก็ต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่ ความสุขที่แท้จริงในอนาคตด้วย มันก็สามารถที่จะวางแผนแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็เลือก คือชีวิตคนเรามันมีทางเลือกเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่เลือก นั่นน่ะ คุณเลือกแล้ว คุณเลือกทางหนึ่งแล้วที่คุณจะไม่เลือก ก็ ขอให้ มีสติแล้วก็ลองพิจารณาในการวางแผนใช้ชีวิตดูนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและมั่งคั่งในชีวิตค่ะ